จบลงไปแล้วนะครับกับลุงหนูเรือแจวก็หลายๆคนดูแล้วอาจจะรู้สึกว่าเออตรงกับหรือไม่ตรงกับที่น้องกู๊ดเล่าก็ไม่เป็นไร อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาเรียกอะไรเหมือนเวลาเราดูภาพยนตร์ อาจต่างคนอาจจะคิดไม่ตรงกัน อาจจะมีประเด็นที่หลายคนคิดว่าเออมีมากกว่าที่น้องกู๊ดเล่า หรือบางคนอาจจะเห็นต่างกันไปก็ไม่เป็นไร ทีนี้เราจะเห็นว่าวิธีการเล่าเรื่องของ ลุงหนูเรือแจวเนี่ยช่วงต้นเนี่ย ค่อนข้างจะสนุกสนานก่อนที่จะมาเปลี่ยน หักมุมมาที่ตัวลุงหนู แล้วเรื่องก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งมันเหมือนการผสมผสานการเล่าเรื่องกันนะครับ เพราะฉะนั้นสารคดีเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่กับ แนวเดียว ไม่ต้องเกาะแนวเดียวตลอด ไม่ต้องมาช้าหรือว่าต้องเร็วตลอดมันมีการผสมผสานกันได้ อย่างช่วงต้นทำไมจะต้องเป็นขอสามคำ
ก็เหมือนกับว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเป็นวัยรุ่นนะคะ
อืม
ก็แล้วรายการ We Are So เนี่ยมันเป็นที่นิยม เราก็เลยคิดมาเป็นสร้างสีสัน
อืม
ให้กับรายการของเราไม่ให้ดูไม่น่าเบื่อ
อืม
ก็เลยขอสามคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ดูสนุกดี
ใช่ค่ะ
แล้วไปเข้าไปหาเขาเรียกอะไรพ่อค้าแม่ค้าในตลาด
ค่ะ
ขอสามคำนี่เขาโอเคไหม
เขาโอเคค่ะเขาก็สนุกเขาก็สนุกไปด้วยเขาก็คิดใหญ่เลยอะไรดีขอสามคำอะไรเงี้ยบางคนก็เกินมาอะไรเงี้ยค่ะบางคนก็เขินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 เวลาลงไปทำงานกับ คนที่เขาไม่ค่อยคุ้นเคยกับกล้อง
ค่ะ
เราทำยังไงอย่างเราเองอะเป็นพิธีกรใช่ไหมเราเข้าไปหาเขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เราก็ไปคุยคุยเล่นกับเขาก่อนนะคะแบบเหมือนเรา ไปทำตัวสนุกสนานใส่เขาอะค่ะ
อืม
เขาก็ขำเขาก็ขำอะค่ะแล้วเขาก็เหมือนกับกล้ามากขึ้นนะคะ
อืมคือให้เขาคุ้นเคย
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหลักอย่างหนึ่งสำหรับคนที่คิดจะทำสารคดีหรือทำรายการทีวีที่จะเล่าเรื่อง แบบนี้นะครับก็คือว่าถ้าไปเจอบุคคล หรือกลุ่มคนที่เขาไม่คุ้นเคยกับกล้องไม่คุ้นเคยกับ การถ่ายทำวิดีโอ อันดับแรกเลยเข้าไปคุยก่อน คุยให้เขารู้สึกคุ้นกับเราคุยให้เขารู้สึกไม่เขิน
ค่ะ ค่ะ
แล้วค่อยๆแล้วค่อยๆค่อยๆซึ่งมันเป็นกรรมวิธีปกติมากของคนทำรายการโทรทัศน์อยู่แล้วนะครับ หลังจากที่เรา ทำจนเสร็จแล้วเนี่ย กู๊ดเองเนี่ยกู๊ดคิดว่าถ้าให้กลับไปทำอีกรอบ กู๊ดคิดว่ากู๊ดอยากจะทำอะไร
ก็ในเรื่องของข้อมูล ให้มันชัดมากขึ้นนะคะเหมือนกับ ข้อมูลให้มันเหมือนกับเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้อะค่ะ แล้วก็ คำถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะให้มันกระชับมากขึ้นหรือแบบเพิ่มมากขึ้นนะคะ
มีประเด็นอื่นไหมที่เราแบบดูแล้วเอ๊ะเราอยากจะเล่าอ่ะไปเห็นแล้ว เอ๊ะถ้าเรามีเวลาอีกหน่อยเนี่ยเราอยากจะเพิ่มไหมเรามีตรงนั้นไหม
ก็ ไม่มีนะคะก็ทั้งหมดที่ถ่ายมาก็รู้สึกว่ามันก็ครบๆนะคะ มันเป็นเรื่องของคำถามมากกว่าค่ะที่เวลาถาม มันยังไม่ครอบคลุมมันยัง ไม่ ไม่ชัดเจนนะคะ
แต่ก็ยังชอบเรื่องลุงหนูอยู่
ใช่ค่ะ
ถ้าเอาตรงเนี้ยเราคิดว่าเราเสร็จแล้วเนี่ยเราคิดว่า เวิร์กช็อปเนี้ยเราจะไปต่อยอด กับ งานจิตอาสาของเรายังไงได้บ้างไหม
ได้ ก็ เราก็อาจจะเอาไปทำเหมือนถ่ายทำการเรียนการสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำออกมาเป็นสื่อเผยแพร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สอนศิลปะเราเนี่ยนะ
ใช่ค่ะเราก็หากิจกรรมมาให้เด็กๆทำ แบบเหมือนกับ เข้าค่ายมีพี่เลี้ยงมาสันทนาการรุ่นน้องอะไรเงี้ยเราอาจจะเพิ่มกิจกรรมเข้าไปให้ดูน่าสนใจมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เอาวิธีการที่เราไปเรียนรู้มาการทำสื่อเนี่ยค่ะมาทำกับ กลุ่มของเรา ค่ะ
ในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่ เราเสพสื่อสมัยใหม่มากขนาดไหน
เสพ มากอยู่นะคะเยอะเยอะอยู่ค่ะ
ในอนาคตถ้ามีกิจกรรมแบบนี้ครับคิดว่าเรา จะเข้าร่วมอีกไหมหรือว่าเราอยากจะทำเองแบบนี้บ้างไหม
ก็อยากเข้าร่วมนะคะเข้าร่วมให้แน่นๆก่อน ให้ความรู้เราแน่นๆแล้วเราจะออกไปทำเองก็ทำได้ ค่ะ
แล้วเราเรียนวิทยุโทรทัศน์มาเรากะว่าเราจบแล้วจะเอาไปช่วยไหมมันสามารถไปช่วยสอนเด็กๆมันใช้ความรู้ที่เราเรียนมาช่วยได้ไหม
ช่วยได้นะคะ ช่วยได้เยอะเลย
ไม่หางานทำแล้วคือจะมาทำจิตอาสาอย่างเดียวแล้ว
ค่ะ ถ้าว่างก็ทำค่ะ ก็หางานค่ะก็หาบ้างค่ะแต่ก็ยังไม่คิดจะหาจริงจัง
กูคิดว่าในอนาคตเนี่ยจะเอาความรู้ทั้งหมดที่มีเนี่ยไปสอนน้องๆในที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ไหมอยากจะสอนเขาไหม
ก็อยากจะสอนนะคะถ้าน้องเขาอยากเรียน
แล้วทำไม ถ้าน้องไม่อยากเรียนทำไงอะ
ก็
ทุกวันนี้เด็กเนี่ยนะอยู่ทุกวันนี้อยู่กับเด็กรุ่นใหม่เขาใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียเยอะแยะเนี่ย
เรา ใช่ค่ะใช้เยอะ
เราคิดว่าเราควรจะสอนเขาเป็นเรื่องเป็นราวไหม
เหมือนสมัยนี้มันไม่ต้องสอนแล้วไหมคะเหมือนเด็กเขาก็เรียนรู้กันได้เองอยู่แล้วส่วนใหญ่
แต่มันก็ไม่มีคอนเทนต์นะหมายความว่าก็ถ่ายไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยๆนะ เคยคิดไหมว่าวันหนึ่งเอ๊ะเล่นกันเยอะๆอย่างนี้เรา จับมาสอนดีไหมเอาความรู้ที่เราได้รับมาจากการเรียนจากเวิร์กช็อปอะไรเงี้ย เคยคิด ในหัวแวบๆไหม
ก็เคยคิดนะคะเคยคิดแบบอยากให้เด็กทำ สื่อออกมาสักสื่อหนึ่งตอนเรียนศิลปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนให้เด็กทำกันเอง
อืม อืม
ค่ะ
หมายถึงไงทำวาดรูปแล้วก็ทำเป็นแอนิเมชันทำเป็นอย่างเงี้ยเหรอ
ทำใช่ใช่ค่ะทำมันเป็นสื่อ แอนิเมชันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะให้น้องๆได้นำเสนอ
ใช่
ออกไปสู่โลกกว้างมั่ง
ผลงานของตัวเองใช่
อ่ะสุดท้ายละอยากให้น้องกู๊ดครับฝากอะไรถึงคนที่คิดอยากจะทำ ไม่ต้องสารคดีก็ได้ทำงานทีวีทำอะไรอย่างอื่นก็ได้หรือจะสารคดีอย่างเดียวก็ได้มีอะไรอยากจะฝาก ข้อคิดไว้ไหม
ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องทำสารคดีนะคะพอพูดถึงสารคดีมันก็จะน่าเบื่อใช่ไหมคะถ้าเกิดน้องๆหรือใครอยากที่สนใจอยากจะทำก็จะแนะนำเหมือนกับหารูปแบบอะไรใส่ให้มันไม่น่าเบื่อค่ะ ใส่เข้ามาเหมือนรูปแบบสารคดีที่มันแตกต่าง ที่มันแตกต่างจากสารคดีที่เคยเห็นมาค่ะ มันก็จะทำให้เรามีความสนุกในการทำ สารคดีมากขึ้นค่ะ
เหมือนพี่กู๊ดตอนแรกคิดว่าน่าเบื่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงคิดว่าน่าเบื่อเนี่ยถามนิดเดียว
ก็สารคดีอะค่ะมันสารคดีมันเป็นอะไรที่เหนื่อยเนิบอะไรอย่างเงี้ย
บ้านแต่สารคดีรุ่นใหม่หลายๆหลายๆรายการเขาก็ไม่ได้เนยเนิบนะ
มันก็คือสารคดีอะค่ะ <laughs> มันก็คือข้อมูลสารคดีมันก็แบบเหมือนกับเราได้รับข้อมูลแบบตึกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
มันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ขำขันไม่สนุกสนาน
น่าเบื่อใช่ ใช่ค่ะ
แต่ความเป็นจริงซึ่งมันทำได้เหมือนอย่างที่เราได้ทำไปก็เห็นอยู่ว่ามันสามารถที่จะปรับเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
รูปแบบการเล่าเรื่อง ตามเขาเรียกว่าตามหัวข้อเรื่องที่เราจะทำคือจริงๆมันต้องดูความเหมาะสมด้วยเนาะมันไม่ได้แบบว่า ถ้าจะคิดจะทำสารคดีเรื่องนี้เช่นทำชีวิตคน เขาพิการเขาลำบาก แต่ว่าจะแบบใส่เพลงให้มันสนุกสนานจะขอสามคำเขาอะไรเงี้ยก็คงไม่ใช่เพราะมันก็คงต้องดูความเหมาะสมว่าเอ๊ะแต่ละเรื่องแต่ละบุคคลที่เราจะเล่าเนี่ยมันมีวิธีการเล่าหรือว่าวิธีการนำเสนออย่างไงนะครับสัปดาห์นี้ก็ได้พูดคุยกับน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับที่เข้าร่วมโครงการเข้าร่วมเวิร์กช็อปกับแผนงานทุนและก็สสส
ก็ไม่ได้ใช่
ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนรุ่นใหม่ที่กำลังจะก้าวขึ้นมาทำเรื่องสื่อแบบนี้นะครับโดยเฉพาะน้องกุ๊ดเองก็เป็นจิตอาสาคนหนึ่งที่ทำงานกับพื้นที่ในชุมชนอยู่แล้วซึ่งหลายๆคนก็อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรเอาเป็นแบบอย่างก็ได้คือมีเวลาว่างก็ไปทำงานจิตอาสาที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับสัปดาห์นี้เราคุยเรื่องภาคกลางไปแล้วสัปดาห์หน้าจะมาคุยเรื่องอะไรนั้นมีอีกมากมายครับในเรื่องราวของสารคดีติดตามกันได้ที่นี่ Ping Station www.artcultureforhealth.com นะครับสัปดาห์นี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ